อ้าว ไม่กูเริ่มมากูตายเลย ไอ้เหี้ยแม่ง กูยังไม่ได้ตั้งตัวเหี้ยเลยเลย
เป็นเหี้ยอะไรมึง
เป็นบ้า
เป็นส้นตีนอะไร
ส้นตีนสายพันธุ์ตุ๊ตู่
ส้นตีนมันไม่มีสายพันธุ์ที่กู
แต่กูเมียกูตึงเกิน
ไม่มึงไม่ได้ตึงไม่แค่มั่ว
ไม่กูบ้า <laughs> กูย้ายไปฝั่งนู้น
โกดสู้เข้าเอ้ยไม่ใช่โกดนี่หว่า
อืม หนังดาบไอ้เหี้ย
หนังดาบ
ผิวหนังดาบไอ้เหี้ย
มากเลยหนังดาบ
คลังระเบิดไอ้เหี้ย
ไข่คังกินไข่คัง
เหี้ยคลังระเบิด
รถไฟป้องกันมิสไซล์ทำงานยังไงจากที่เราเห็นในหนังหรือภาพยนตร์เนี่ย
คลังผิวหนังดาบ เฮ้ยกูเจอคนหน้าเกมเหมือนกูแล้ว เนี่ยหน้าเกมเหมือนกูเลยแต่กูหน้าเกมแบบนี้ กูหน้าเกมเหมือนกันอะ ผมเกมเฮ้ย
ทางหมูสายา
เฮ้ยกูกินกับสายยางตับหมีสายยางขินตาประดาวัน
ทางหมูกินกับสายา ตาหา
ทหารทหาร
ตาหา
สามูนาน
จาหาร
กานันตีมาดูมูนี่ในมู นั่นน่ะสันนังเงี้ย พอ
ตาหมูสายา
ตามหมอแกยาสายยางตับหมีตับหมาเดี๋ยวก็แกจะมาจัด <laughs>
หมอกกำลังมา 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 หมอก กำลังมา หมอกกำลังมา หมอกกำลังมา
หวังว่ากูจะได้ตั้งตัวเองนะ แม่งเมื่อกี้กูยังไม่ได้ตั้งตัวเลย
อากูสายา อากูกินกับสายา
ว่าสายยางตับหมี
อาหมูสายา
สายยาง
แล้วก็กินกับบูฮา
ตาหาตาหานุซาบาราบุ อาหารทางการอันตีนู้นมันนี่น้ำมันจะน้ำมันเงี้ยถ้าจะมาจะมาหาเมียจะมารักษา อารมณ์มามาดูเรา
มึงเป็นส้นตีนอะไร
เป็นบ้า
ตอบกูตาห่า
กูชอบแดก ซอจูมอน
มึงเป็นเหี้ยอะไร
เฮียสายพันธุ์ตู่
มึงเป็นควาย
ควายบวกกระทิง ได้คิง ตำหมูใส่ยาง
มึงเป็นห่าอะไร
ฮ่า ฮิหำ
มึงเป็นห่าอะไร เป็นอะไร
กูลาลา
มึงเป็นเหี้ยอะไร
กูลา